ไม่ได้รับค่ะ
ถ่ายตอนทำด้วยนะ วันนี้ดวงดีนะได้มาเจอแม่ค้าเนี่ย เคยซื้อครั้งหนึ่งแล้วหายไปนานเลย แม่ค้าหายหรือลูกค้าหายไม่รู้ จะกินอะไรดี แล้วปีใหม่หยุดไหมคะเนี่ย
ไม่ได้หยุดค่ะ
น้อยเวลากลับบ้านน่ะ เบิ้งมันมาเรียกผู้ซอยไหนที่บ้านนะ
เรียบร้อย
ใส่เขาเราขึ้นเนี่ย
โอ้ได้หลายเนาะ
ส้มตำที่แหม่มได้กันดีกว่า อันนี้ส้มตำไทยใส่ปู พริกสองเม็ด ส้มตำเด็กน้อย อันนี้เป็นลาบหมู ตอนทำน้องเขาถามก่อนนะว่าจะใส่หนังหมูหรือไม่ใส่ แหม่มบอกว่าไม่ใส่หนังหมู อันนี้เป็นส้มตำปูปลาร้าพริกสองเม็ดเหมือนกัน ส่วนขนมจีนนี่ห่อละห้าบาท ซื้อมาสองห่อ แล้วก็ผักผักเครื่องเคียง มีถั่วฝักยาว กะหล่ำปลี แล้วก็ โหระพา มาดูไก่ย่าง ไก่ย่างน้องเขาขายไม้ละสิบบาท นี่ไก่ย่างไม้ใหญ่ๆ ไม้ละสิบบาท กินกับข้าวเหนียวส้มตำ ส่วนข้าวเหนียวแหม่มซื้อมาสองห่อ ห่อละห้าบาท แหม่มแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ลาบหมู ลาบหมูไม่ใส่หนังหมู รสชาติอร่อยเผ็ดน้อยเหมือนที่สั่งไว้ อันนี้ตำปูปลาร้า ปูตัวใหญ่ๆ มากินส้มตำปูปลาร้าไก่ย่างด้วยกันค่ะ เรียบร้อยกินได้แล้ว